สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับก็มาดูสูตรหลักร้อยของเรานะครับสูตรหลักร้อยนะครับ ก็ หลุดไปนะครับ ให้7กับ0นะครับ แต่ไปเข้าหลักหน่วยบนนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับ ก็ถือว่าผิดนะครับหลุดนะครับ ผลการออก งวดวันที่16นะครับ มิถุนายนพ.ศ. 2563นะครับผลการออก รางวัลนะครับ516 9 6 7ข้างล่างออก64นะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับสูตรนี้นะครับ ก็ มาดูงวดต่อไปนะครับว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ7ไปเข้าหลัก หน่วยนะครับไม่เข้าหลักร้อยนะครับถือว่าผิดนะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับ ลมพัดนะครับโทษทีนะครับ ก็มาทบทวนกันก่อนนะครับสูตรนี้นะครับเป็นมาอย่างไรนะครับ สูตรนี้ผมก็จะเอาหลักร้อยบวกกับ2คงที่นะครับ ก็มาดูวิธีการบวกนะครับ แล้วก็บวก3แต้มนะครับ หลักร้อยบวกกับ2คงที่แล้วบวกกับ3แต้มนะครับ7บวก2ก็เป็น9นะครับวางเลข9ไว้9บวก3ก็เป็น12นะครับเราเอาแต่เลข2นะครับผลการออกงวดวันที่1กุมภาพันธ์เลขออก589 227นะครับ2ก็เข้าหลักร้อยนะครับ ต่อไปก็ทำแบบเดิมนะครับ2บวก2ก็เป็น4นะครับ วางเลข4ไว้4บวกกับ3ก็เป็น7นะครับ ผลการออกงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับเลขออก781403นะครับ4ก็เข้าหลักร้อยนะครับ ต่อไปก็ทำแบบเดิมนะครับ4บวก2ก็เป็น6นะครับ6บวกกับ3แต้มก็เป็น9นะครับ ผลการออกงวดวันที่1มีนาคมเลขออก8 7 5 9 3 8นะครับ9ก็เข้าหลักร้อยนะครับ ครับก็ ไปต่อนะครับ9ก็เข้าหลักร้อย9บวก2ก็เป็น11นะครับเราแต่เลข1นะครับ1บวก3ก็เป็น4นะครับ ผลการออกงวดวันที่16มีนาคมเลขออก503446นะครับ4ก็เข้าหลักร้อยนะครับ ก็มาดู งวดที่หลุดไป ครั้งแรกนะครับ4บวก2ก็เป็น6นะครับ6บวก3แต้ม6บวก3ก็เป็น9นะครับ ผลการออกงวดวันที่16พฤษภาคมเลขออก051 095ข้างล่าง22นะครับ หลุดไปเข้าหลัก10บนนะครับไม่เข้าหลักร้อยนะครับตัวนี้หลุดนะครับ พอหลุดก็มาเข้า5หลักร้อยนะครับก็มาดูวิธีการคำนวณนะครับ0บวก2คงที่0บวก2ก็ได้2นะครับ2บวก3ก็เป็น5นะครับ งวดวันที่1มิถุนายน63นะครับ เลขออก831567ก็กลับมาเข้านะครับ5มาเข้าหลักร้อยนะครับ พองวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่16มีนาคมมิถุนายนนะครับโทษทีนะครับ63นะครับ ก็มาดูคำนวณสูตรนะครับ5บวก2ก็เป็น7นะครับ7บวก3ก็เป็น0นะครับ ผลการออกงวดวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2563เลขออก516 967ข้างล่าง64นะครับ หลุดนะครับแต่เกตมาเข้าหลักหน่วยบนนะครับไม่เข้าหลักร้อยถือว่าหลุดนะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับในงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับว่า จะไปต่อหรือจะหลุดนะครับถ้าหลุดอีกผมทิ้งสูตรนี้เลยนะครับ สูตรนี้ผมก็จะเอาหลักร้อยนะครับ เป็นสูตรคิดง่ายๆนะครับ สูตรนี้ผมก็จะเอาหลักร้อยบวกกับ2คงที่นะครับ9บวก1ก็เป็น10โทษทีนะครับ9บวก2คงที่9บวก2คงที่ก็เป็น11นะครับเราก็วางเลข1ไว้นะครับเราเอาแต่เลข1นะครับ ได้เลข1 1โอ้ยลมพัดโทษทีนะครับ1บวก3แต้มนะครับ1บวก3ก็เป็น4นะครับ หลักร้อยของเรามีเลข1กับเลข4นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับสมุดหมดนะครับ1กรกฎาคมนะครับสมุดหมด63นะครับก็มาลุ้นกันนะครับ ได้เลข1กับเลข4นะครับตัวไหนจะมานะครับในงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับจะไปต่อหรือจะหลุดนะครับถ้าหลุดก็ทิ้งนะครับ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรเก่านะครับสูตรหลักร้อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ อาจจะลมแรงนะครับฝนจะตกนะครับโทษทีนะครับ